คุณต้องเจอแน่ๆนะคะ ถ้าคุณลุกขึ้นมาทำคลิปเกี่ยวกับพระศาสนาหรือเกี่ยวกับบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือภาพนิ่งนะคะ ถ้าเป็นภาพนิ่งไม่ยากนะคะ ก็เผยแพร่ภาพนิ่งคุณงามความดี เผยแพร่ความงดงามของพระรัตนตรัยนะคะ ก็อันนี้ไม่ยากนะ แล้วก็ได้บุญกันเข้าถึงก็ได้มาก เพียงแต่ว่าตลาดไม่ค่อยต้องการนะคะตลาดของครีเอเตอร์จะไม่ค่อยต้องการภาพแนวนี้เท่าไหร่นะ ก็จะชอบ ทำคลิปตลกอะไรไปประมาณนั้น อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำคลิปที่มีทั้งภาพและเสียงนะ คุณต้องเจอแน่ๆนะ เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่มากนะ แล้วก็เป็นบุญที่เราประกาศพระศาสนาด้วยเสียงของเรานะ คุณคิดดูนะว่าบุญนั้นเป็นบุญใหญ่ขนาดไหนทำไมเจ๊ถึงต้องจดจ่อพระรัตนตรัยครึ่งวันนะ เพราะว่าด้วยความเป็นแม่ค้านะบอกเลยนะคะว่าโอกาสที่จะไปทำบุญนะคะ น้อยมากนะน้อยมากอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลนะจะต้องขวนขวายแล้วก็พูดง่ายๆกอบโกย <laughs> กอบโกยไว้หมดนะไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์หรือออนไลน์นะการประกาศพระศาสนาด้วยเสียงของเราเองนะเป็นบุญใหญ่มากแล้วก็การที่เราจะพูดธรรมะอะไรลึกๆ เราไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะคะ แต่บุญที่พ่อแม่ครูอาจารย์ได้ลงมือทำและเรานำมาเผยแพร่นั่นคือการประกาศพระศาสนาด้วยตัวเราเองอย่างหนึ่งบุญใหญ่มากค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนนะคะ หันหัวเรือนะคะ การเป็นครีเอเตอร์เป็นครีเอเตอร์ตามตลาดได้เหรียญเยอะนะ แต่ครีเอเตอร์ทางสายบุญได้บุญเยอะ ลองปรับใช้ดูค่ะ